สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน นะครับผม คลิปนี้มาพบกับเลขนาคราช เป็นคลิปสรุปผล มัดรวม แนวทางฮานอยของวันที่ 5 สิงหาคม 2568 และเช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อ ของวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปหรือดูแนวทางกันนั้นเราก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ครับผม ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี ครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็น นะครับผม แนวทางของวันที่ 5 ของเมื่อวานนะครับ สิงหาคม 2568 ผมวางนะครับแนวทางไว้เมื่อวานนะครับสายออกกำลังกาย 1 2 3 นะครับ ก็ปรากฏว่าเข้า 1 3 ครั้ง เข้า 2 2 ครั้ง และเข้า 3 2 ครั้งนะครับ สายออกกำลังกายนั้นก็ยังเป็นแนวทางที่เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับเดินดีอย่างต่อเนื่อง เข้าไปทั้งหมด 7 ครั้งนะครับสายออกกำลังกาย ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีให้กับ FC พี่น้องในทุกๆวันนะครับ ทีนี้ส่วนข้างล่างนี้ครับ เป็นสูตร 15 คู่เจาะ ครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นแนวทางตลอดทั้งวันนะครับตลอดทั้งวัน นะครับ ตลอดทั้งวัน <coughs> ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นเคยครับผมเมื่อวานเข้าไปทั้งหมด 4 คู่เจาะนะครับ เข้าคู่ใดบ้างครับ เข้า 4 5 กิจครับผม นะครับ เข้า 0 1 กา เข้า 0 4 ปก เข้า 1 2 พัฒนานะครับ เข้าคู่เจาะคู่เน้นก็คือ 0 4 ปกและ 1 2 พัฒนานะครับ ส่วนคัดลงมาเป็นที่ว่าชื่นชอบมากนะครับชอบมากมี 6 คู่เจาะทุกๆวันนะครับจะมี 6 คู่เจาะ นะครับสายรูด 1 กับ 2 ก็มาครบครับ แล้วก็ไปเข้า 1 2 พัฒนาและเข้า 0 4 ปกนะครับ ก็ดีใจกับ FC พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับที่ นะครับ ได้ นะครับผมได้เข้ามารับชมนะครับแล้ว นำเอานะครับผมแนวทางของเลขลัด นำไปตัดสินใจในการ ใช้งานนะครับ ในทุกๆวันครับผมก็จะมีการไลฟ์สดนะครับแนวทางนะครับแนวทาง นอยรวมนะครับทุกๆวันช่วงประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับประมาณนี้ทุกๆวันนะครับถ้าไม่ติดธุระใดๆนะครับ ส่วนในคลิปนะครับผมก็จะลงให้ทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็นะครับ ลงให้แล้วนะครับผมในไลฟ์สดนะครับแต่ทีนี้เรามาดูในคลิปครับวันที่6ครับแนวทางจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือวันของตัวที่6นะครับ กระดาษมันค่อนข้างจะวางยากนะครับผมเพราะว่ามันบางมากแล้ว เลขนาคราชวันที่6สิงหาคม2568ครับ แนวทางในรวมนะครับผม วางออกกำลังกายไว้012นะครับผม012นะครับผม คู่เจาะก็มี01 02 03 04 05ครับ12 13 14 15 23ครับ24 25 34 35 45ครับ เน้นให้ทั้งหมด6คู่เจาะเช่นเคยครับผม เน้นไปที่02 03 04 23 24และ34ครับอยู่ข้างล่าง และที่ขีดตรงนี้อยู่ข้างบนนี้ นะครับ ส่วนสายออกกำลังกายนั้นนะครับชอบไปที่2กับ3ครับ นะครับ2กับ3นะครับ ตะกี้นี่ครับผมในไลฟ์สดนะครับในไลฟ์สด นะครับ มีการผิดพลาดนิดนึงนะครับในไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนั้นนะครับให้ดูตัวนี้นะครับ ผิดพลาดไปตัวหนึ่งนะครับ เลขราช จริงๆตัวนี้มันต้องเป็น8นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น8 เดี๋ยวนะครับ3 6นะครับไม่มี4นะครับตรงนี้จะต้องเป็น3ตรงนี้ต้องเป็น6นะครับตรงนี้ต้องเป็น8ตรงนี้จะเป็น6เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมจะเป็นเลข8นะครับ ก็จะมี18นะครับนี่ครับ ครับพอดีผมนะครับนี่ครับ สายตานะครับผิดพลาดนะครับมองผิดพลาดนะครับแก้ไขตรงนี้นะครับ4ไม่เด่นนะครับผม บน4ไม่เด่นนะครับให้มาเอาคู่เจาะนี่นะครับ นี่ครับผม นะครับมีเพิ่มมามี8 8 1กับ มีเพิ่มมา8 1กับ6 8นะครับนี่ครับ นะครับ นะครับ แล้วคู่เจาะมัน3ตัวมันก็เลยพลาดไปนิดนึงนะครับ <coughs> เอาละครับผมก็ นะครับ สำหรับนอยก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ก็มีเท่านี้ครับแนวทางฮานอย นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ